ทำโจทย์ grammar ไวในไม่กี่นาทีกันนะครับ ข้อนี้เนี่ยหลายคนเข้าใจผิด rise ในที่นี้ไม่ใช่ verb นะ แต่ว่าเป็นคำนามฮะ ปกติ rise เป็น verb ได้ แปลว่าลอยขึ้นเพิ่มขึ้นอะแต่ว่าในที่นี้เป็นคำนามแปลว่าการเพิ่มขึ้น เอ้าแล้วรู้ได้ไงอะว่ามันไม่ใช่ verb อะ KruBird ที่รู้นะครับเป็นเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็น verb แสดงว่ามันเป็น verb เพียวๆ verb ที่ไม่ได้ผันใช่ไหม verb ที่ไม่ได้ผันแบบนี้แล้วอยู่ต้นประโยคอะแสดงว่าน่าจะเป็น verb แท้แบบ present sim แต่ว่าในโจทย์อะมันมี verb แท้ไปแล้ว คือคำว่า has led มันมาจากคำว่า lead ที่แปลว่านำอะฮะ อันนี้เขาเขียนอยู่ในรูป present perfect ถ้าเกิดเรียกชื่อ tense ได้ แสดงว่าเป็น verb แท้นะ เอ้า มี verb แท้แล้วจะมี verb แท้ซ้ำซ้อนไม่ได้ ในหนึ่งประโยคมี verb แท้ได้ 1 ตัว 1 ประโยคมี verb แท้ได้ 1 ตัว มี verb แท้ได้ 1 ตัว ถ้าไม่มีคำเชื่อมพวก and but or มาเชื่อมนะ อันนี้เป็นคำนามแน่นอน ช่องว่างอยู่หน้าคำนามและหลัง the แสดงว่าตรงนี้เป็น adjective นึกง่ายๆเลยเหมือนนักเรียนพูดคำว่า rich man ฉันน่ะอยากแต่งงานกับผู้ชายรวยๆอ่ะจะเที่ยวรอบโลกเลยเนี่ย rich เป็น adjective ขยายคำนามคือคำว่า man ลักษณะเดียวกัน เอ๊ะแล้วคำไหนเป็น adjective อ่ะ adjective หลายคำเลย อาจจะลงท้ายด้วยพวก or ic us less full ive อะไรพวกนี้ แต่เจอแล้วแหละ เจอคำว่าอะไร เจอ or ไง คำไหนลงท้ายด้วย or B boy ฮะ ตอบเป็นข้อ B exponential คำนี้เนี่ยมันเป็น adjective แปลว่าที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณเลย เขาบอกว่า the exponential rise in remote work has led to unprecedented unprecedented เป็น adjective แปลว่าที่ไม่เคยมีมาก่อน ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน changes in office space design เขาบอกว่าการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลยอะของการทำงานจากที่บ้าน work from home อะมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะ ของการออกแบบพื้นที่ในสำนักงานน่ะต้องให้โล่งแล้วแหละ เพราะว่าคนไม่ค่อยมาที่ออฟฟิศกัน สื่อประมาณนั้นนะฮะ A ant ผิดนะ เพราะ exponent มันจะแปลว่าเลขยกกำลัง หรืออาจจะแปลว่าผู้เชี่ยวชาญก็ได้ อันเนี้ยเป็นคำนามฮะ ผิด C cat ลงท้ายด้วย ate น่าจะเป็น verb exponentiate แปลว่ายกกำลัง แต่เป็น verb นะ D dog ลงท้ายด้วย ly เป็น adverb แปลว่าอย่างรวดเร็ว อย่างที่เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณน่ะ แปลเหมือนข้อ B แหละ แต่ว่าเป็น adverb ตำแหน่งที่ต้องการมันเป็น adjective นะ จึงตอบเป็นข้อ B boy ครับ